สวัสดีเพื่อนๆ นี่จะขอกล่าวถึงการรีไซเคิล เรามากล่าวถึง สอนฉัน สี่วิธี ง่ายๆในการรีไซเคิลให้ดีขึ้น เป็นหัวข้อที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มาเริ่มกันเลย การรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่เรื่องยากเลย นี่คือสี่วิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ วิธีที่หนึ่ง แยกขยะ ตั้งแต่ต้น สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือ การแยกขยะที่บ้าน ควรมีถังแยกสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะที่ต้องกำจัดพิเศษ เช่น ขยะอิเล็กทรอนิกส์ สอง ล้าง ทำความสะอาด ก่อนทิ้งขวดพลาสติก หรือกระป๋องน้ำอัดลม อย่าลืมล้างให้สะอาด เพื่อลดการปนเปื้อน และทำให้กระบวนการรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิล พยายามเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล หรือสินค้าที่สามารถรีไซเคิลได้ สิ่งนี้จะเป็นการกระตุ้นตลาดรีไซเคิลและลดปริมาณขยะ ข้อ สี่ ติดตามแนวทางการรีไซเคิลในพื้นที่ กฎหมายและข้อบังคับการรีไซเคิลอาจแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ตรวจสอบแนวทางและทรัพยากรในชุมชนของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณทำถูกต้องตามกฎ มากล่าวถึงข้อสังเขปของข้อหนึ่ง แน่นอน ข้อหนึ่งคือการแยกขยะตั้งแต่ต้น ซึ่งเป็นการเริ่มขั้นตอนสำคัญที่สุดในการรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ ถังขยะรีไซเคิลสำหรับถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ เช่นกระดาษ พลาสติก แก้ว และโลหะ ถังขยะทั่วไปสำหรับขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ เช่นขยะเปียก เศษอาหาร และของเสียทั่วไป ถังขยะอิเล็กทรอนิกส์สำหรับขยะที่กำจัดพิเศษ เช่น แบตเตอรี่เก่า โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นช่วยลดการปนเปื้อนในขยะรีไซเคิล ทำให้กระบวนการรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยให้เรามีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดี ข้อสังเขปข้อที่สอง คือการล้างและการทำความสะอาดก่อนทิ้งขยะรีไซเคิล ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้กระบวนการรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ล้างขวดและกระป๋อง ขวดพลาสติก แก้ว และกระป๋องที่มีสารตกค้างอยู่ภายใน ควรล้างให้สะอาดก่อนทิ้ง เพื่อลดการปนเปื้อนในกระบวนการรีไซเคิล ล้างภาชนะบรรจุอาหาร ภาชนะบรรจุอาหารเช่นกล่องพลาสติก หรือกระป๋องอาหาร ควรถูกล้างให้สะอาดเนื่องจากเศษอาหารอาจทำให้เกิดการปนเปื้อน และเพิ่มความยุ่งยากในการรีไซเคิล แยกวัสดุที่ปนกัน หากวัสดุรีไซเคิลมีการปนกัน เช่นกระป๋องที่ติดกับพลาสติก ให้แยกออกจากกันก่อนทิ้ง การทำความสะอาดก่อนทิ้งขยะรีไซเคิล ไม่เพียงช่วยให้การรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และการเกิดเชื้อโรคด้วย ข้อสังเขปข้อที่สาม คือการใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิล ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยสนับสนุนกระบวนการรีไซเคิล และลดปริมาณขยะในสิ่งแวดล้อม เลือกซื้อสินค้าที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล เช่น กระดาษรีไซเคิล ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกรีไซเคิล และเสื้อผ้าที่ทำจากใยรีไซเคิล ใช้กระเป๋าผ้าหรือกระเป๋ารีไซเคิลแทนการใช้ถุงพลาสติก ใช้กระเป๋าผ้าสำหรับช้อปปิ้ง หรือใส่ของช่วยลดขยะพลาสติก สนับสนุนแบรนด์ที่มีนโยบายรีไซเคิล ซื้อสินค้าจากบริษัทที่มีการใช้วัสดุรีไซเคิล หรือนโยบายการจัดการขยะที่ยั่งยืน ตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ อ่านฉลากหรือข้อมูลผลิตภัณฑ์เพื่อตรวจสอบว่าสามารถรีไซเคิลได้ การเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลไม่เพียงแต่ช่วยลดขยะ แต่ยังเป็นการส่งเสริมการรีไซเคิลในชุมชน และสร้างตลาดสำหรับวัสดุรีไซเคิลได้อีกด้วย ข้อสังเขปข้อที่สี่ คือการติดตามแนวทางการรีไซเคิลในพื้นที่ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้คุณทำการรีไซเคิลได้ถูกต้องตามกฎหมายและข้อบังคับ ศึกษาข้อมูลของชุมชน ตรวจสอบเว็บไซต์ หรือเอกสารของหน่วยงานท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะและการรีไซเคิล คุณอาจพบแนวทางและข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสิ่งที่สามารถรีไซเคิลได้ และวิธีการแยกขยะ เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน มีการจัดกิจกรรมหรือโครงการรีไซเคิลในชุมชน เข้าร่วมเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมการรีไซเคิล ติดตามข่าวสารมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางหรือข้อบังคับอยู่เสมอ การติดตามข่าวสารจากหน่วยงานท้องถิ่น หรือองค์กรรีไซเคิล จะช่วยให้คุณอัปเดตข้อมูลล่าสุดอยู่เสมอ ขอแนะนำจากเพื่อนบ้าน บางครั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์กับเพื่อนบ้าน หรือคนในชุมชนก็สามารถช่วยให้คุณทำการรีไซเคิลได้ดีขึ้น การเรียนรู้และปฏิบัติ ตามแนวทางการรีไซเคิลในพื้นที่จะช่วยลดความสับสนและทำให้กระบวนการรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ข้อมูลนี้ จากข้อสังเขปสอนฉัน สี่ วิธีง่ายๆในการรีไซเคิลให้ดีขึ้น อาจจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆและผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพราะว่าการรีไซเคิลเพื่อลดปัญหาโลกร้อน ก็มีผลช่วยได้ในระดับหนึ่ง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับที่รับชมและรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเท็ดดี้ประยุกต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เท็ดดี้ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม